ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่ สี่ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ณ บ้านไทยเจริญ บ้านเกิดพระยาธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถามธรรม ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าเจ้าขา ลูกปรารถนา ที่จะขอเฝ้าฟังธรรม ถึงสภาวธรรม ของบุคคล ผู้ที่ชนะโลก สามขั้น พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตา แสดงธรรม เรื่องชนะโลกสามขั้น ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ เอาละนะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดี ฟังแล้ว ก็จงน้อมไป พิจารณาตาม เมื่อพิจารณาแล้ว ก็จะรู้ตามเห็นตาม พระยาธรรมเอ่ย เมื่อลูกได้เข้าใจ ได้รู้ตามเห็นตามแล้ว ลูกก็จะสามารถ ที่จะถ่ายทอดธรรมเหล่านี้ออกไป ได้ดีได้ถูกต้อง ฉะนั้น จงตั้งใจฟัง ตั้งใจพิจารณา และถ่ายทอดธรรมเหล่านี้ไป ตามหน้าที่ ตามกิจ ที่ลูกนั้นควรจะดำเนินไป เผยแผ่ไปให้กว้างไกล พระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้ที่ชนะโลก ย่อมเป็นบุคคลผู้เป็นอิสระ อยู่เหนือกฎกรรมกฎเกณฑ์ อยู่เหนือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ย่อมถือว่า เป็นผู้ที่ดี ที่มีความสุขอย่างแท้จริงถาวรมั่นคง เป็นผู้ถึงซึ่ง พระนิพพาน ถึงซึ่งความหลุดพ้น ฉะนั้นลูกเอ๋ย บุคคลผู้หนึ่ง ที่จะสามารถชนะโลกได้ ย่อมต้องเป็นบุคคล ผู้ที่สร้างสั่งสมความดีให้เต็ม เมื่อความดี ทั้งสิบประการได้เต็มแล้ว จิตนั้นก็จะรู้ตื่น ถอดถอน ความยึดติด พัวพันมัวเมาลุ่มหลง ในสิ่งทั้งหลายได้ พระยาธรรมเอ่ย จิตที่คลายความยึดติดลุ่มหลง กับทุกสรรพสิ่ง จิตที่เป็นเช่นนี้ ย่อมเป็นผู้ที่มี ชัยชนะ ที่ชนะโลก ชนะวัฏสงสารนี้ ไม่เวียนว่ายตายเกิด อีกต่อไป ฉะนั้นลูกเอ๋ย การฝึกฝนอบรมตน ให้ชนะโลก เป็นขั้นขั้นเป็นลำดับไป จึงเป็นสิ่งที่ดี และก็จะพาให้เรา สามารถที่จะอยู่เหนือโลก เหนือวัฏสงสารนี้ ได้ในที่สุด ฉะนั้น บุคคลทั้งหลาย ผู้ตั้งใจ ที่จะนำพาตน ให้ชนะโลกนั้น จึง ดำเนินอยู่บนเส้นทางแห่งศีลธรรมสมาธิ และปัญญา จน เข้าใจ เข้าถึง ในขั้นที่หนึ่ง คือการ เอาชนะกรรม ศีลธรรมสมาธิปัญญา ช่วยค้ำหนุนให้มีสติตั้งมั่น มีพลังของจิตที่แข็งแกร่งพอ จนสามารถเอาชนะกรรม ซึ่งเป็นการกระทำของตนนั่นแหละลูก คือเอาชนะ การกระทำ ที่ตนนั้น จะต้องไปทำกรรมชั่ว ก็ บีบบังคับ ให้ทำกรรมดี แล้วก็ฝึกฝนตน จนอยู่เหนือกรรมดีด้วย พระยาธรรมเอ่ย และก็ยังคงสามารถ ฝึกฝนจนศีลธรรมสมาธิและปัญญา ช่วยคำหนุน จิตดวงนั้น ให้มีปัญญารู้ตื่นเข้าใจตาม กรรมของตนที่ได้ก่อได้ทำเอาไว้และส่งผลมา และสามารถ ยืนอยู่เหนือกรรมที่ตนได้ก่อได้ทำมาเอียงรู้ตื่นเข้าใจตามเหตุนั้น คือสามารถ เอาชนะได้ทั้งกรรมเก่า เอาชนะได้ทั้งกรรมใหม่ ควบคุมไป ทุกการกระทำ จึงเป็นเพียงแค่สักแต่ว่า กรรมเก่าจะส่งผลมา ก็ยอมรับ กรรมใหม่จะส่งผลมา ก็เห็นเป็นธรรมดา อดีตจะเป็นแบบไหนแก้ไขไม่ได้ แต่น้อมเอามาทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เรียกว่าเป็นผู้ชนะกรรมทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ จึงถือเป็นผู้ ชนะโลก ในขั้นที่หนึ่ง พระยาธรรมเอ่ย เมื่อเราควบคุมตัวของเรา ให้ทำแต่สิ่งที่ดีได้ และยอมรับผลที่ไม่ดีตามกฎของธรรมชาติที่ส่งมา ยกระดับจิตของตนอยู่เหนือกรรมทั้งดีและไม่ดี ทั้งอดีตและปัจจุบันไม่ยึดติด เพียงแต่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีให้มันดี ดีไปตามเหตุณปัจจุบัน มีอะไรก็ทำไป ย่อมถือว่าเป็นผู้มีชัยชนะโลก ในขั้นที่หนึ่ง ต่อไปเข้าสู่ขั้นที่สอง ขั้นที่สองของบุคคลผู้ชนะโลก ก็คือ การเรียนรู้ ที่จะเอาชนะ เชื้อแห่งกิเลสและตัณหา ความดีสั่งสมมาด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา ยอมรับสภาวะความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น ด้วยจิตอันรู้ตื่นเข้าใจ ว่ากฎแห่งธรรมชาติเป็นเช่นนั้นอย่างนั้นเอง จนเขานั้น คลายความยึดติดลุ่มหลงได้ทั้งหมด คือสามารถชนะ อยู่เหนือความหลง หลงในตัวในตนในของของตน หลงทุกสิ่งหลงทุกอย่าง คลายความลุ่มหลงเหล่านี้ทิ้งไป ความรัก ก็จะไม่มี ความโลภและความโกรธก็จะไม่มี ความ อยากได้อยากมีอยากเป็น ก็จะดับไปเช่นเดียวกัน บุคคลผู้สามารถ สร้างความดีจนชนะกิเลสตัณหาได้ ถือว่าเป็นบุคคล ผู้ที่ชนะโลกได้ในขั้นที่สอง หรือเป็นสิ่งที่สอง ที่บุคคลผู้ชนะโลก สามารถที่จะทำได้พระยาธรรมเอ่ย และต่อไป เข้าสู่ขั้นที่สาม บุคคลผู้ที่ ชนะโลกในขั้นที่สามก็จะต้องเป็น จิตที่รู้ตื่นสว่างไสว สามารถที่จะอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่ สิ่งสมมุติทั้งนั้น แล้วก็สามารถ ที่จะอยู่เหนือโลกแห่งสมมุตินั้นได้ อย่างแท้จริง เห็นอะไรมีอะไรรู้อะไร ก็รู้เพียงแค่สักแต่ว่า ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นเพียงแค่สิ่งสมมุติ จิตตั้งมั่นสงบสุข อยู่เหนือ โลกสมมุติ จิตสว่างไสว เข้าสู่โลกแห่งวิมุตติหลุดพ้น จิตดวงนั้นแหละ จึงจะเป็นดวงจิตผู้ชนะโลกลูกเอ๋ย มีสามประการดังที่กล่าวไปนี้ล่ะพระยาธรรม แต่ย่อมแน่นอนละลูก ว่าคนคนหนึ่ง กว่าจะเอาชนะกรรม กว่าจะเอาชนะกิเลสตัณหา กว่าจะรู้ตื่นรู้แจ้งว่า ทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติ จะต้องเป็นบุคคล ผู้ที่มุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝน ศึกษาเรียนรู้ขัดเกลาจิตของตน จากการทำความดีชำระล้าง สิ่งมัวหมองเศร้าหมองทั้งหลาย แล้วจิตของลูกก็จะรู้ตื่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนลูกนั้น สามารถ ที่จะเป็นผู้ชนะ อย่างแท้จริง ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงตั้งใจบำเพ็ญเพียรสร้างความดี ฝึกฝนจิตของตน ให้จิตนั้น เข้าใจในกรรมเก่า ควบคุมในกรรมใหม่ อยู่เหนือกรรมทั้งหลาย อยู่เหนือกิเลสตัณหาทั้งหลาย แล้วจิตของลูก ก็จะเข้าสู่โลกแห่งวิมุตติหลุดพ้นได้ อย่างแท้จริง เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม พอจะเข้าใจ บ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิด
สาธุเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติตาม จะตั้งใจ ฝึกฝนอบรมตน ให้เป็นผู้มีชัยชนะ เหนือโลกเป็นขั้นขั้นไป เช่นดังที่พระองค์ ทรงเมตตาได้กล่าวมา พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ